เช้านี้ที่พัทยาเช้านี้พัทยาเนเชอรัลพาร์ค จอมเทียนพัทยาอยู่หาดจอมเทียน กินข้าวเสร็จมาเดินดูบรรยากาศริมน้ำนิดหน่อยครับผมก่อนกลับกรุงเทพ นี่เป็นเสน่ห์ของหาดจอมเทียนที่แตกต่างจากพัทยาก็คือความ ไม่ค่อยจะมีความพลุกพล่านมากเท่าไหร่ หาดทรายโล่งๆแดดจ้าๆโอ้โหเหมาะสำหรับการมา นั่ง อาบแดดกันเลยนะครับผม แดดจ้าๆยามเช้าช่วง 9 โมง ช่วง3 โมงเช้า